สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Toy Madame Germany นะคะ ตอนนี้นะคะต้อยมารับคาร่าที่โรงเรียนนะคะหิมะตกหนักมากค่ะปลิวว่อนเลยนะคะ คาร่าก็เล่นนะคะ เล่นจนแบบ เปียกไปหมดอะค่ะ ตอนนี้เราจะเดินนะคะ เดินไปขึ้นรถไฟนะคะ รถรางนั่นเองนะคะ หิมะก็แบบ หนามากๆเลยนะคะ หนามากๆ ขอข้ามถนนแป๊บหนึ่งนะนะคะ ถนนตรงวงเวียนนะคะ หิมะตกหนามากๆนะคะ คาร่าก็ จริงๆคาร่าเป็นคนที่ที่ร้อนนะคะ ชอบความเย็น ทีนี้คาร่าไปเล่นที่สนามเด็กเล่นตอนหิมะตกเลยค่ะ เล่นจนแบบปั้นตุ๊กตาหิมะ นะจนมือแข็งไปหมด ทีนี้หมามาต้อยนะคะต้อยก็เลยเอาถุงมือให้คาร่านะคะถุงมือต้อยเนี่ยคาร่าใส่อยู่นะคะ มันหิมะมันตกเยอะมากนะคะ วันนี้หนาเลยค่ะ ตกทั้งวันนะคะ เดี๋ยวไปคาร่าจะข้ามถนนกันนะ นะคะ เราจะไปขึ้นรถรางก่อนนะคะ ขึ้นรถรางหนึ่งป้ายรถเมล์นะคะ หนึ่งป้ายเนาะไม่ใช่หนึ่งป้ายรถเมล์นะคะหนึ่งป้ายเสร็จแล้วก็ อ่า เราก็จะเดินต่อไปที่บ้านนะคะ เดินต่อไปที่บ้าน ตกแบบ ไม่ลืมหูลืมตาเลยนะคะ สุดยอดมากๆ ไหนดูหน้าหน่อยสิ <laughs> เสียงวีวอวีวอดูลูก เสียงวีวอมาแต่ไกลเลยนะคะโอ้โห อันนี้นะคะ เวลาสามโมงครึ่งนะคะ บ่ายสามโมงครึ่งนะคะ เพื่อนๆค่ะ หิมะนี่ลงแบบมืดไปหมดเลยนะคะ ช่วงหิมะลงเนี่ยนะคะ ทุกวันนี้อ่าตอนเช้านะคะป๊าป๊าโทมัสไปส่งต้อยที่ ไปส่งต้อยที่ทำงานไงไม่ได้เอาจักรยานมา ตอนเย็นต้อยก็นั่งรถไฟรถรางนะคะ อ่ามาลงตรงหน้าโรงเรียนคาร่าแล้วเดินมารับคาร่านะคะ แล้วก็ นั่งรถไฟ หนึ่งป้ายกลับบ้านนะคะ อ่ามืดกึ๊บเลยเราต้องข้ามถนนนะคะระวังน้ำนะลูก มืดกึ๊บเลย อ๋อเร็ว เดี๋ยวรถไฟมาเราก็เตรียมนะคะ ข้ามข้าม ทางรถไฟนั่นเองนะคะรถราง
มา
สตาร์เซนบาน
มาไปรถไฟตรงนี้เหรอ
ใช่หรือว่าลูกจะเดินน่ะ
เอ็ม ก็ซึ่งโบ
จ้าชินดานเร็วๆเดี๋ยวรถไฟมา ขึ้นไปเดียวไม่ไม่ทันจะได้หอดหรอกเสื้อ ดูหิมะดิ จะว่าตกเยอะไหมไม่เยอะนะแต่ตกเรื่อยๆทั้งวันน่ะนะคะ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยนะ เดินฝ่าหิมะนะเดินฝ่าหิมะ ไปกับคาร่าจ้าลูก
มาม่า มาม่าไปกาสินบันตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะป้ายเดียว
ตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะตรงนี้แหละ
ทำไมไปกาสินบันอยู่นี่
อ้าวก็กลับบ้านเราไงคะลูก
กลับกลับมาอยู่นี่ทำไมอยู่นี่
ถ้าฮันนู่นไปที่ทำงานหมอมาลูกถ้าฝั่งนี้เรากลับบ้าน
โอเคค่ะ
ก็เมื่อวานวันเมื่อวานเรานั่งไปหาป๊าป๊าไงเราเลยเลยนั่งฝั่งนู้น มาเลยดิ <laughs> อ่ะเดี๋ยวระหว่างรอรถนะ สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Toy Madame Germany ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะยังไงลูก
สวัสดีค่ะ
บาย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 